เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มีกระรอกนะครับเข้ามานะครับ ผมมานั่งประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะครับ กระรอกก็ไต่มาเลยนะครับ ไต่มาจากฝั่งนู้นแล้วก็เข้ามากินแป๊บเดียวนะครับ นี่ข้างบนมีนกกระปูดตัวหนึ่งนะครับ นกกระปูดน่าจะตัวเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบๆ เที่ยงนะครับ ประมาณ 10 11 โมง ก็มันเข้านะครับ กระรอกกระแตเข้าทั้งวัน แต่ว่าช่วงที่เข้าดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเช้าๆ มืด แล้วก็ช่วงเย็นๆ จะให้ดูนกกระปูดนะ นี่นี่นี่นะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ นี่ดำๆ นะ นกกระปูด ก็เข้านะครับ เข้า ถ้ากระรอกมันเยอะนะครับ มันจะเข้ากินทั้งวัน มันจะเข้ามากินทั้งวันนะครับ นี่เมื่อกี้ก็เข้ากินตรงนี้นะครับ เข้ากินไปตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อเช้าได้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ผมเลยมานั่งใหม่ เข้ากลับไปกินข้าวที่บ้าน แล้วก็มานั่งใหม่นะครับ เข้ามาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ กระรอกเข้า นี่ให้ดูแผลที่ผมยิงเมื่อเช้านี่ ผมยังมองเห็นอยู่เลยนะครับ ยิงใส่ต้นไม้นะครับ ให้ดู นี่นี่นี่ครับ นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่ ยิงอัดต้นไม้เลยนะครับ นะครับ นี่คือแผลที่ยิงเมื่อเช้านะครับ แผลที่ผมยิงเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวนั่งดูอีกนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวนั่งดูอีก มี FC ถามผมว่า ถ้ายิงเสร็จไปเก็บเลยไหมนะครับ ถ้ามันเป็นป่าที่รก แล้วพอยิงเสร็จมันตกข้างล่างแล้วมันรก ถ้ากระรอกกระแตมองไม่เห็นไม่ต้องเก็บนะครับ แต่ถ้ามันไม่ค่อยรกเหมือนของผมแบบนี้นะครับ ข้างล่างโล่งๆนะครับ เข้าไปเก็บก่อนก็ได้นะครับ เข้าไปเก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวเผื่อตัวอื่นมามันตกใจนะครับ มันตกใจนะครับ ก็หรือว่าจะยิงกองไว้ครั้งเดียวก็ได้ ประมาณ 2-3 ตัวก็ไปเก็บครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าก่อนกลับก็ไปเก็บ แต่ของผมจะยิงเสร็จค่อยไปเก็บครั้งเดียวนะครับ ค่อยไปเก็บครั้งเดียว นี่ หมายของเราก็หน้าตาประมาณนี้ ก็ช่วงนี้แล้งมากนะครับ ดูใบไม้นะครับ ใบไม้ร่วงเต็ม แล้วก็ ป่าเริ่มจะ แห้งมากนะครับ วันนี้มีลมแรงด้วยนะครับ ดูครับ ลมแรงมากนะครับ ในภูเขานะครับ อยู่บนเขา ลมแรงจริงครับ ก็เดี๋ยวนั่งดูอีกนะครับ นี่เมื่อกี้ก็ยิงไปช่องนี้นะครับ ยิงไปช่องนี้ นี่ ผมก็ปืนพาดกับไม้นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เพื่อความนิ่ง ก็จะพาดไว้กับไม้ประมาณนี้นะครับ ก็มีรอยลูกปืนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนยิงเสร็จเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไป รอซุ่มอีกสักตัวก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ว่าเรายิงมันนะครับ ไป นี่ครับ ระยะที่เรายิงก็ไม่ไกลมากนะครับ ไม่ไกลมาก ระยะใกล้ๆนะครับ ประมาณ 10 เมตรได้ประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำที่ผมบอกว่าไก่ป่าชอบเข้ามากินนะครับ นี่ เมื่อกี้เราก็ยิงตรงนี้นะครับ นี่ กระรอกเข้ามาเกาะตรงนี้นะครับ ผมก็ยิงมานี่นะครับ ยิงอัดเข้าต้นไม้นะครับ นี่ก็รอยยิงอีกนัดหนึ่ง แต่ว่ารอยนี้นานแล้วนะครับ รอยนี้นานแล้ว แล้วก็มีนัดหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ข้างล่าง นี่ตรงนี้ไม่โดนนะครับ อันนี้เพื่อนผมยิง นี่จะให้ดูนะครับ อันนี้คือกองเลือด อันนี้กองเลือดที่เรายิงตกเมื่อกี้ผมเก็บแล้วนะครับ เก็บไปแล้ว ก็ เที่ยงนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อตอนเช้ามืดเข้าสามตัว แต่ว่าเราได้ยิงตัวเดียวนะครับ ได้ยิงตัวเดียว นี่พอเวลามันมานะครับ มันจะมาจากฝั่งนู้น มันจะมาจากกอไผ่ฝั่งนู้น เพราะว่ามันจะไต่ขึ้นกอไผ่นะครับ ขึ้นมาต้นนี้ แล้วก็มากิ่งนี้นะครับ ที่มันไต่ขึ้นมา แล้วก็ลงมาต้นนี้นะครับ ไต่ลงมาเลยนะครับ ไต่ลงมากิน แล้วก็มันจะมีพวกนกขอด นกปรอดนะครับ เข้ามานะครับ นี่สังเกตดู จะมีเสียงนกปรอดร้องเข้ามากินกล้วย เครือนี้ หวีนี้นะ ไม่เกินพรุ่งนี้หมดนะครับ ไม่เกินพรุ่งนี้หมดแน่นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ก็จะกลับ ก็จะรีบกลับนะครับ เพราะว่าเที่ยงแล้วนะครับ นี่หน้าตาหมายของเราประมาณนี้ ข้างหน้าเป็นกอไผ่ที่ว่าไก่ป่าชอบมาอยู่ แล้วก็เข้ามากินน้ำนะครับ นี่ เนี่ย แล้วก็ซุ่มตรงนี้นะครับ หมายที่ผมนั่งก็ตรงนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ นี่เราก็ซุ่มอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยนะครับ ไม่ได้ไปซุ่มไกลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เที่ยงนี้ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ เริ่มจะร้อนนะครับ เริ่มจะร้อน แล้วก็ร้อนมากด้วยนะครับ ในป่า ก็โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะกลับกันแล้วนะครับ ไป